พี่มอขอคะหนูมีแฟนแล้วแต่เวลาเห็นผู้ชายหล่อน่ารักแล้วหนูใจเต้นแรงมันผิดไหมคะ ไม่ผิดนะคะเป็นปกติของคนร่านค่ะ
คนไม่ move on ทำไงดีคะ การชอบคนไม่ move on นะคะ ก็เหมือนกับการที่เราง่วง แต่ไปกินน้ำแดงเฮลบูบอย แทนที่จะแดกกาแฟ นี่เลย จุดนี้เลย พี่มะเขือคิดยังไงกับคำว่านะจ๊ะ นะจ๊ะนี่คือความหมายเดียวกับนะคะเลยค่ะ นอกใจแล้วมันไปคบกันถือว่าเราหมดเวรหมดกรรมใช่ไหมคะ พี่มอขอ เรียกว่าพวกมันหมดบุญดีกว่าค่ะ เนาะ เรานี่คือแบบปังไง อีดอกได้มาคบกับกูก็คือบุญแล้วนะ คือมึงหมดบุญค่ะ ร่างแต่พ่อแม่ไม่เข้าใจค่ะ พี่อยากจะฝากถึงพ่อแม่ทุกคนในยุคนี้นะ ถ้าลูกล่าน ปล่อยลูกไปเถิด สนับสนุนกันสิ ลูกล่านลูกอยากเป็นกะหรี่ทำไมไม่สนับสนุนกัน skincare routine ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ตอนเช้านะคะ พี่ตื่นมานะคะ พี่บำรุงผิวพี่ด้วย BB Doll ค่ะ แล้วก็ตอนกลางวันนะคะ อาจจะเป็น Pretty Granny นะคะ ก็พี่ชอบมากเลย 2 ตัวนี้ ก็คือฟิลเตอร์ไหนอะคะ ขอโทษนะคะ มารยาทนิดนึง BB Doll คือครีมบำรุงผิวของพี่ค่ะ มะเขือคะคือหนูเพิ่งเริ่มร่านนะคะ แล้วพอเริ่มมีผู้ชายเข้ามาหลายคนหนูเริ่มจะงง ไม่รู้จะจับจุดยังไงดีค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ จับจุดนะคะ ตรงที่ใครรวยที่สุดแล้วให้ priority กับเขาที่สุดค่ะลูก นี่เลย ตรงนี้ชอบคนคนนึงอยู่ค่ะ แต่ไม่กล้าทักไปทำไงดีคะไม่กล้าก็ไม่ได้ค่ะ ถ้ากล้าคือ 50-50 ได้กับไม่ได้ แต่ถ้าไม่กล้าทักอะไรไปเลยก็คือ 0% มึงไม่มีทางได้เขาค่ะ อะไรแนะนำบ้างไหมคะพี่มะเขืออยากได้ยุยบุตรบทค่ะ เพลงนี้เลย เราทุกคนก็เหมือนกัน บลบ ไรไรคนมา
พี่เน้นออกช่องทางออนไลน์มากกว่าค่ะ อย่างเช่นออก TikTok Facebook หรือ IG Story อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เพราะว่ามันออกโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการโปรปากันดาเกินไปเนาะพี่ว่าอยู่อย่างเงี้ยน่ารักดี
อันดับแรกเลยพี่คิดว่าน้องน่าจะเข้าใจผิด เพราะเราไม่เคยคิดจะสู้กันหรือชิงดีชิงเด่นอะไรกันเลย คือเรารักกันจริงๆ ใช่ไหมคะพี่ ใช่หนูแบบไปจิบน้ำชากันใช่ไหมคะพี่ไปไหมเดี๋ยวเราไปบอกไปแล้วไงว่าไม่เคยทะเลาะกันเข้าใจไหมโอ๊ย รักกันตลอดเลย คือพี่มองว่าประเทศไทยเนี่ยเขาให้คุณค่ากับอาชีพราชการนะคะ แล้วการเป็นข้าราชการจะมีอีโก้ที่ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะยากถ้าเขาจะทำอะไรผิด ถ้าเด็กจะท้วงติงหรืออะไร มันเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนที่ mindset เปลี่ยนที่ระบบมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราชอบก็ทำไป ถ้ามันเกิดประโยชน์ระยะยาวมันสร้างงานสร้างเงินให้เราได้ก็โอเค แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาคนมาทักอะไรอย่างเงี้ยเราอย่ามองเป็นแง่ลบอย่างเดียว เราลองดูว่ามันมีเรื่องจริงอยู่ในนั้นหรือเปล่า ชอบรุ่นพี่คนนึงอยู่ค่ะ เขาน่ารักมากเขากำลังอ่านอยู่แน่ยังไม่หยุดอ่านอีกเดี๋ยวว่า君の虜になってなのにค่ะหนูเหนื่อยไม่อยากฝันเรียนหมอแล้ว how to หาผัวหมอแทนค่ะ ฉลาด เป็นผู้หญิงที่ฉลาดเลย ดี พี่แนะนำให้ลองไปเป็นอาจารย์ใหญ่ดู เราจะได้ใกล้ชิดกับหมอ นี่เลย คนที่ดีเรากลับดีไม่พอสำหรับเขาเราควรปล่อยเขาไปไหมคะทำไมเราไม่คิดว่าเราจะดีให้พอกับเขาล่ะ ถ้าเจอคนที่ดีแล้วแล้วเขาสามารถที่จะฉุดรั้งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้เราได้ทำไมไม่ผู้หญิงมาชอบผมแล้วผมไม่ได้ชอบผู้หญิงครับผมควรบอกเขายังไงไม่ให้เจ็บบอกไปปกติเลยค่ะมันจะเจ็บยังไงอ่ะมันก็เหมือนคนคนหนึ่งที่บอกว่าฉันไม่ใช่ชอบเธออ่ะจบเราไม่ได้ชอบเธอแค่นั้นเองเราลองมองข้ามเรื่องเพศไปก่อนเลยเราแค่บอกว่าเราไม่ได้ชอบเธอแค่นั้นรัฐบาลชุดนี้เป็นไงคะ รัฐบาลชุดนี้เป็นไงบ้างอะคะสวยเหมาะกับหนูไหม ดีไหมคะ พี่ว่าสวยไหมอะคะ แชมพูยี่ห้อไหนสูตรสำหรับผมโสดไหมคะ อินดอกกูชอบ เป็นคน nice มากเป็นคนที่แบบรักเพื่อน มันคือแบบ หวังดีกับเพื่อนเสมอเลยจริง โอ้พระเจ้าขอบคุณมากเธอก็น่ารักเช่นกัน ว่าอีนี่สวยก็ไม่สวยทำไมถึงมีผัวหล่อจังควรทำไงดีคะจริงๆแล้วความสวยไม่สวยไม่เกี่ยวกับการมีผัวนะคะการมีผัวคือดวงค่ะคือดวงได้มีผัวคือได้มีค่ะ นะคะคนสวยๆอย่างพี่ยังไม่มีผัวเลย เขาตรง type เรามากแต่เขาไม่ชอบกะหรี่ทำไงดีคะ แปลว่าเขาไม่ใช่ type เราจริงๆค่ะ ทำใจเลยค่ะทิ้งเท อย่าได้กลับไปอีก มะเขือคะคือหนูทิ้งคนที่มีตัวเลือกเยอะเพราะหนูรู้ว่าหนูสู้ใครไม่ได้หนูผิดไหมคะคือหนูรู้สึกผิด แปลว่าหนูไม่ได้สู้ค่ะหนูไม่ได้ทิ้งค่ะหนูหนีค่ะหนูวิ่งหนีเฉยๆค่ะลูก เป็นคนหน้าตาไม่ดีทำไงดีครับ เฮ้ยอันนี้ยากเลยเพราะพี่เคยลองแล้ว มันไม่ได้มันแบบ คือพยายามทุกวิถีทางแล้วจริงๆอ่ะ หยุดพยายามแต่งตัวคือการ express ตัวตนออกมานะคะอยากให้คนมองเราเป็นกะหรี่แต่งตัวเหมือนกะหรี่อยากให้คนมองเราเป็นนักธุรกิจแต่งตัวเหมือนนักธุรกิจแต่บางที เป็นควายใส่สูทก็มีถมเทไปเลย แล้วแต่เราอยากให้คนมองแบบไหนแต่งตัวแบบนั้นเลยยมชอบตัวละครไหนเนี่ย ชอบกุสมานค่ะกุสมานคือรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนจะร้ายแต่ร้ายไม่จริงอ่ะเป็นร้ายหน่อมแหนมอ่ะตัวร้ายที่ยังเป็นคนดีที่แบบแอบร้ายอ่ะชอบคือการใช้ชีวิตในกรุงเทพไหนค่ะแล้วมาเข้าวงการได้ไง เอางี้ไหมคือเรื่องนี้มันยาวมากเว้ยแล้วมันแบบอะไรที่แบบ จริงๆอยากเล่าเดี๋ยวทำ YouTube วิดีโอยาวๆเล่าดีกว่า รอแป๊บนึง ขอคนที่มีปัญหามีคำถามจริงๆนะคะไม่ขอคนอวดค่ะ พี่ไม่มีผัวค่ะ อยากถามว่าจะตอบยังไงกับคนที่ชอบบูลลี่จุดต่างเราเช่นหน้าบานหรืออ้วนค่ะพี่ตอบงี้ค่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ยเพิ่งรู้เหรอคือนี่รู้ตั้งนานแล้วว่านี่หน้าบานอ้วนใช่ไหมอ้วนรู้ก่อนเลยรู้มาตั้งนานแล้วด้วยอันนี้เพิ่งรู้ปะเนี่ยตกเทรนปะเนี่ยเพื่อนบอกว่าเรื่องบางเรื่องคิดลบบ้างก็ดีอีหมาเหี้ย คิดลบบ้างก็ดีจริงไหมคะจริงค่ะโลกใบนี้มันสีเทาๆนะคะถ้าคิดอะไรแล้วเรามีความสุขแล้วอย่าลืมโปรเทค อีหมากูจะฆ่ามึงเป็นสลิ่มอ่ะพี่ใหญ่เข้าใจว่า คนรุ่นที่แบบเกิดก่อนเรามานานแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ง่ายมากที่จะเป็นสลิ่ม พี่แนะนำให้เอาน้ำกะทิราดยายแล้วแดกยายเลย นี่เลย จุดนี้เลย กระทำกับคำพูดอันไหนสำคัญกว่ากันคะ เงินสำคัญกว่าค่ะ